ครับ สวัสดีครับ ลุงจงครับ ป้าเสริม ช่องลุงจงป้าเสริมมาแล้ว <laughs> เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดพี่น้อง น้ำในคลองบ่ไหล แต่ว่ามันไหลอยู่นอกคลองเพีย คลองขุด นั่นคลอง แต่น้ำในคลองนิ่ง อันนั้นในคลอง น้ำในคลอง <laughs> อันนั้นน้ำอยู่ในคลอง น้ำในคลองนี่นิ่งครับ ในคลองที่ขุดมานั่นแหละ น้ำในคลองนิ่ง แต่มันไหลอยู่ทางนอกพี่น้อง น้ำมันไหลอยู่นอกคลองเพีย โอ้ยเนาะ โอ้ย ไหลอยู่ในป่าข้าวโพดพุ้นน่ะ มันไหลอยู่ทางนอกพี่ มันไหลอยู่ป่าข้าวโพดพี่ เป็นจั่งใด โอ้ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด น้ำขังอยู่ในป่าข้าวโพดก็ประมาณเสี้ยวหนึ่งนะครับ ประมาณอยู่เศษ 1 ส่วน 3 ของแปลง มันขังอยู่ในบริเวณนี่ คือมันเอ่อ มันล้น มันไหลบ่ทันนะครับ มันระบายบ่ทัน มันก็เลยขังอยู่ในนี่ ด้านหลังลุงจงนี่ ประมาณ 1 ใน 3 ของแปลง ฝั่งนี้นะ 4 ไร่ก็น่าสิน้ำขังอยู่ประมาณจักไร่กว่าๆ เนี่ยครับ บ่ถึง 2 ไร่ นอกนั้นก็เป็นน้ำไหลผ่าน โอ้ย มันระบายบ่ทันพี่น้อง หม่องนี้ก็เจอแล้ง ตอนมันมาแบบแรงๆ ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ พุ้นละ ล้นไปพุ้น ข้ามพ้นไปพุ้น ก็เลยมาเก็บภาพให้เบิ่งนำพี่น้อง ฝนตกดีกะแม่น บ่ดีกะแม่นพี่น้อง โอ้ ร่องรอย <laughs> มันมาเมื่อคืน ยามเมื่อคืนเนาะ ตอนนี้มันก็ 7 โมง 6 โมง 6 โมงกว่าละ สิ 7 โมงแล้ว ก็เลย น้ำมันก็เลยยุบลงครับ เหลือแต่ร่องรอย ก็พัดมาแต่พุ้นละ ป่าข้าวโพดลุงจงก็ท่วมแน่อยู่ แต่ว่ามันแค่นี้มันบ่เป็นหยังเนาะครับ มื้อหนึ่งมันก็ยุบแล้ว ส่ำนี้บ่เป็นหยัง แต่ว่าไอ้โซนทางพุ้นเนาะ หม่องต่ำๆ หม่องที่ลุงจงไปถ่ายเมื่อวาน เดี๋ยวลุงจงสิพาย่างลงไปเบิ่งพุ้น หม่องนี้ก็ขังแน่หน่อยหนึ่งพี่น้อง หัวนี้เนาะ หัวนี้ก็ขังแน่หน่อยหนึ่ง แต่ก็บ่ถึงกับหลายดอก ส่ำนี้ ฝนบ่ตกก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องคลอง ข้างคลอง หม่องน้ำที่มันไหลออกนอกคลองเนาะ หนักเลยครับพี่น้อง ฝั่งทางนี้เนาะ <laughs> โอ้ น้ำบ่อยู่ในคลองครับ น้ำมันบ่ไหลอยู่ในคลอง ออกมานอกคลองเลย เบิ่งหม่องลุงจงที่มาถ่ายเมื่อวานนี่ ราบเลยครับ ราบ ราบ มันบ่ธรรมดาแล้วพี่น้อง เบิ่งป่ามันราบเป็นกองเลย มันคักกว่าคลองพุ้นตัวเนี่ย <laughs> โอ้ ขุดคลองแต่ว่าเฮ็ดตันเป็นท่อนเป็นท่อนไว้ก็ส่ำขุดหลุมแล้วพี่น้อง มันก็ไปทั่วทีปแล้ว หม่องใดต่ำ หม่องใดมันหม่นไปได้ หม่องใดมันไปได้มันก็ไปหม่องหั้นแหล้วเนาะ น้ำเนาะ ตาย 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 เสียหาย เสียหายเติบหนึ่ง มันก็ขังอยู่นี่แหละพี่น้อง เพราะมันระบายบ่ทันเนาะ ขึ้นไปค่อนไฮ่ ขึ้นไปค่อนแปลงเลย น้ำ เลยครับ มาฮอดหม่องนี้ มันไปหาหม่องป่ามันเนาะ ออกไปหม่องป่ามัน มันระบายบ่ทัน มันก็ล้น มันก็วนคืนไปพุ้นครับ วนคืนลงไปแปลงพุ้น ต่ำๆ พุ้น คือมันต่ำพุ้น มันก็ลงไปพุ้นนะครับ น้ำ ถึงมันสิมานี่แฮงก็จริง มานี่แฮงแล้วออกไปนี่แฮง แต่ปลายทางหม่องพุ้น หม่องที่ลุงจงมา ทางที่ลุงจงมาพุ้นก็ มันก็เป็นคือกันนี่นะครับ หม่องใดมันต่ำมันก็ไป เบิ่งอยู่ใกล้ๆ กัน มันก็วนคืนอยู่หั่น วนคืนไปหาหม่องทางข้ามนั่นแหละ วนไปหาทางข้าม ใต้ทางข้ามนั่นแหละ นี่ละภัยธรรมชาติ แล้วก็คนไป คนเฮ็ดบ่ถืกนำล่ะครับพี่น้อง เฮ็ดบ่ถืกนำล่ะ คลอง ขุดคลองแต่ว่าบ่ใส่ท่อ อันนี้ร่องรอย ร่องรอยตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ตอนนี้ก็ 7 โมงแล้ว ก็เลยเป็นยุบๆ ลงหน่อยหนึ่ง ป่าข้าวโพดลุงจงกะเป็นเตย ล้มเป็นเตย ล้มเป็นเตยเลย ก็ขัง ขังขึ้นไป น้ำมันสิขังจากบริเวณนี้ขึ้นไปหั่น ไปฮอดค่อนแปลงนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังดอก น้ำมันขังแป๊บเดียว นอกจากฝนสิตกอีกมื้อสองมื้อไปจั่งซั้น มันน่าสิเสียหายอยู่ แต่คันบ่ตกซ้ำอีกมื้อนี้ บ่ตกซ้ำอีกมื้อนี้ก็สิไคแน่ล่ะพี่น้อง โอ้ เอาใจยากมนุษย์ก็ได้ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เข้าบ้านกัน ไปหากินกาแฟกัน <laughs>